เส้น สลักเพชรนี่แหละ เส้นสลักเพชรเนี่ยทำให้เราเดินลำบาก ถ้ามันติดแล้วเดินยากเนี่ยโน่นปวดไปถึงเอ็นร้อยหวายลงฝ่าเท้าโน่น โยงใส่เส้นเอว โอเคเนาะ
ค่ะ
เส้นเอวเราเนี่ย เส้นเนี้ยมันจะยึดไว้ เส้นเอวเราเนี่ย โอเคไหมยังไม่ได้ออกแรงเท่าไหร่เลย แค่ กด โดนเส้นนิดนึงนี่ค่ะ แก้อาการแก้เส้นสลักเพชรแก้เอวแข็ง เส้นติด เนี่ยเส้นติด เนี่ยจะทำให้เราก้มลำบากนะ เส้นยึดเนี่ยระหว่างเอวเนี่ย ท่าตะแคง สลักเพชรเนี่ย ผมไม่ได้ออกแรงเท่าไหร่เลยนะ เส้นสลักเพชรเราเนี่ยสำคัญที่สุดในการเดินเนี่ย ปวดมากๆเนี่ยเดินติดเนี่ยโอ้โหร้องไห้เลยเนี่ยเส้นเนี่ย นี่นะที่ว่าคนที่พิการมานานเป็น10 ปีก็ตะแคงท่านี้แหละ ว่าท่าอื่นไม่ได้ แต่เส้นเขาติดตรงนี้ตรงเส้นสลักเพชร เอ็นร้อยหวายลงไปหัวเข่า ไหวไหมคะเนี่ย เก่งนะยอมรับแต่หนูก็ไม่ได้ออกแรงมากเท่าไหร่นะ แต่ยอมรับว่าเก่ง
ถ้าไม่อดทนก็ มันไม่หลุด
ไม่หนูก็ไม่ได้ออกแรงเท่าไหร่นะ
เพราะมันตึงจัดรู้
เพราะมันตึงจัดไง เส้นยึดจัด ถามว่าออกแรงไหมไม่ถึง50%นะ <laughs> เน้น
เพราะว่ามันเจ็บอยู่แล้ว
เออเน้นหนักหน่วง ตึงอยู่แล้วเส้นยึดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคลายให้มันหย่อน ตรงสลักเพชรเนี่ยมากเลยนะ
โอ้โหโคตรทรมาน
เนี่ย ตรงสลักเพชรเนี่ยมากเลยนะเป็นขอดขอดอยู่นะ
เรื่องของเรื่องโคตรทรมานนะเวลาปวดขึ้นมา
อืมใช่ใช่หนูก็เคยเป็น นั่งกับที่เลย ปวดมากๆนะสลักเพชรนั่งกับที่เลยแหละ ครูสอนเราเองนี่แหละ
อืม
สาเหตุที่พูดได้ก็ครูสอนตัวเองนี่แหละ เส้นเข้าตรงไหนเส้นติดตรงไหนประสบการณ์สอนเรารักษาก็คนอื่นด้วย ประสบการณ์ขึ้นเป็นครูสอนตัวเองไปด้วย โหสุดยอดเลย กว่าจะได้วิชา มานี่แต่เป็นอาชีพที่ว่า ภูมิใจนะ ที่มีอาชีพนี้ติดตัว
โอ้ ถ้ามันหยุดตรงนี้ได้ก็เบา
ใช่ถ้าตรงนี้แบบว่าได้ ตรงนี้เบาก็เดินสบาย แต่มันยังไม่มีแค่นี้นะอีกเยอะอยู่ โอ้
อืม อืม อืมแก้ว พ่อแก้วจ๋า
ทีนี้มา
อืม
<laughs> ทีนี้มาเส้นขา
อืม
เส้นนอกเนี่ย
อืม
เส้นนอกเนี่ย
มันจะล้มแล้วใช่ใช่
เส้นเอ็นร้อยหวายเส้นนอกเนี่ย นิดนึง น่ารักจังเลยเสียงพูดเธอ
นะ
<laughs> เสียงพูดเธอน่ารักมาก
เก่งนางเก่ง ไปโรงเรียน
อืม
อืม เพิ่งจะไปได้สอง วันนี้ร้อง
อืม อืม
เพราะช่วงนี้มันโควิดมั่งอะไรมั่งก็เลยหยุด
อืมโควิดอะเนาะ
ใช่เราก็กลัวลูกหลานไปติดเนาะ
ใช่ค่ะ
โควิดยังไม่ทันหายปากมือเท้าเปื่อยมาอีกแล้ว
อืมระวังนะ
ไปแล้วนะ
ขึ้น มากับส่วนมากก็มากับระวังสัตว์นะ เบาขึ้นไหม
อืมเบาเบา
เดี๋ยวตรงนี้ให้นะ อันนี้ยังไม่สุดนะ
เออ แต่ความจริงก็เอาก็สุดก็ได้นะ
นะ คือ เอาง่ายๆว่าหมอก็อยากจะทำให้ดีที่สุดแหละ
ใช่
คืออยากแก้ให้ดีที่สุดเพราะว่า
นี่
ไม่เจอกันอีกแล้วนะ อีกนานกว่านุชจะมา <laughs>
ใช่ใช่
อยาก ถ้าเป็นก็อยากจะให้ดี นวดใครก็อยากจะให้หาย ให้ถามถึง ให้พูดถึงแบบว่าโอ๊ยเมื่อไหร่จะมาอะไรประมาณนี้ <laughs> ถูกไหมคะ
เดี๋ยวอีกหน่อยอีก4 เดือน5 เดือนคุณนุชก็มาอยู่ที่นี่แล้ว
ก็ประมาณ
เดือนเมษา
ลูกสาวเรียนจบ
อืมเดือนเมษานี่ก็จบแล้วเหรอ
นู่น สงกรานต์
อืม
เพราะว่าเขาจบม.3ใช่ไหม สงกรานต์ช่วงสงกรานต์จะลงจะมาหาเปิดแถวนี้ จะมาเปิดแถวนี้
จะ มาซื้อได้เลยหรือว่าจะเช่าเหรอ
เราว่าจะเช่านะ เราไม่มีปัญญาซื้ออ่ะ
ถ้าเช่าในตรงนี้มันก็มีอยู่นะ ซอยนี้ตรงหัวโค้งดี
ทำไม่ได้ในขนาดนั้นตรงแบบนั้นทำไม่ได้เราต้องหาที่แบบติดถนนหน่อย
อ๋อติดถนนเหรอ
ใช่
ถ้าติดถนนสายเมนนี่มันจะหาตรงไหน เดี๋ยวลองหาดู
ในคือในที่ตรงนี้คือถนนตรงนี้ก็มันแคบไป
อืม
เอาแบบที่ว่าแบบมันเหมาะกว่านี้หน่อยอะไรประมาณเนี้ย อ่ะพลิกไปข้างโน้น ตะแคงไปข้างโน้น
ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ ข้างนี้ที่เป็นนะข้างนี้
ที่ข้างเนี้ยมันข้างบนนี้
เดี๋ยวส่วนนั้น
ข้างนี้
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกยาวอีกโอ้โหนานอยู่นะ
ค่ะ
คือถ้านุชทำก็อยากจะให้ดีเนาะ ชึบ โอเคไหม โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เท่าไหร่แล้วยายเท่าไหร่ละป้าเท่าไหร่
64ค่ะ
64หมอใช้ได้ไหม หมอนวดโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคเอียงไปนิดนึง
เอาตรงนี้หลุดได้ไหม
เอียง
นี่
เอวลงนิดนึงโอเคอย่างนี้แหละที่ต้องการ นะ
ค่ะ
ขอใส่ยาหมองหน่อย
แสดงว่าข้างนี้หนัก
คือนี่แหละการวิธีนวดแก้อาการเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะ เสร็จง่ายๆคือถ้าทำเราก็อยากจะให้ดี มันไม่เหมือนเลือดนวดแบบ ผ่านๆอ่ะ ผ่อนคลาย เจ็บนะ
ค่ะ
ปวดเอว ก้มก็ก้มไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวทำให้ดู ก้มก็ก้มไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ลุกขึ้นนี่แหละจะก้มได้ ถามว่าหมอใช้แรงมากไหมไม่ได้ใช้แรงมากนะคะ เน้นหนักหน่วง กดสะบัก
อุ้ย
ใช่ตรงนี้แขนตรงนี้มันจะยึด นิดนึง เส้นติดตรงนี้เราก็ยกแขนไม่ขึ้นแล้วนะ
ข้างโน้นหนักกว่านี้อีกข้างนี้ก็เจ็บ
ข้างนี้หนักกว่าใช่ไหม เดี๋ยวจะทำให้เบาขึ้น สัก
อีบ่อยแม่จ๋า อืม อืม ลมออกหูได้
ลมออกหูได้แหละ เดี๋ยวขาได้จะเจ็บ โอเค
โอ้แต่ลมออกหูจริง
เอาลงอีกนิดนึงค่ะโอเค สลักเพชร สลักเพชรติด เวลาเดินนี่ก็แป๊บแป๊บเลยแหละ จะได้เดินสะดวกคลายเส้นคลายเส้น คลายเส้นสลักเพชร เดินไปนี่มันแป๊บแป๊บนี่มันแบบ
ๆโอ้
น้ำตาจะร่วงเลยนะแถบนี้
มันเหมือนมีเข็ม
มันเป็นเข็มทิ่ม
จิ้มอ่ะ
<laughs> ใช่ถูกฝ่าเท้าเหมือนกันถ้าเป็นหนักหนักหนักพอๆนี่เหมือนเท้าไม่ติดดินน่ะ เดินเท้าไม่ติดดิน
เสียว
ใช่คือสาหัสแล้วนะ แต่ข้างนี้จับแรงนิดนึง แก้เส้นสลักเพชรจม
ไอ้
ใช้ศอก ใช้ศอกกดโอ้
เออ
โล่งไหม
โล่งโล่ง
เมื่อกี้เหมือนล็อก <laughs> เหมือนคลายล็อกเลยก๊อกเลย ไหนเห็นไหมในคลิปตอนนั้นเขาเหยียบตรงนี้ใช่ไหม คนที่เขาเหยียบเขาเหยียบตรงนี้จนขาหลุดน่ะ
อืม
ในเฟซตอนนั้นดูในเฟซ ผู้ชายนวดผู้หญิง สะบัดขาจนขาหลุดไปเลย เหยียบไม่พอสะบัดอีกอะ
เนี่ยที่หลังก๊อกเนี่ยมันก็แรงนะ
หืม
มันเหมือนอะไร หลุดอะ
ที่ไหน
เนี่ยมันที่มันดังก๊อกตรงเนี้ยมันเหมือนที่กึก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 ลงมา
อ๋อมันคลาย เมื่อกี้เนี่ยนะ
อืม
เส้นมันคลาย
อืมที่มันดังก๊อก
คือมันปลดล็อก เมื่อกี้มันดังก๊อกอยู่แต่
เออใช่ใช่ เนี่ย กดแล้วไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แล้ว
คือมันปลดล็อกไง
สรุปแล้วก็คือข้างนี้หนักกว่าข้างนู้น <laughs>
ทั้งตัวเลย หนักมากหนักน้อยแต่ละเส้น
ความอดทนสูงไหมคะ ความอดทนสูงค่ะ
<laughs> ยังมีความอดทนสูงอยู่ใช่ไหม เออ
ความอดทนสูงค่ะ
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันเส้นจนเส้นเลือดฝอยแตก
เขาเรียกว่ามันดื้อจนไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เนี่ยป้าขนาดแม่
ปกติก็จะก้ม ปกติก็จะก้มไม่ค่อยได้ใช่ไหม
อ่ะไม่ก้มไม่ได้
ก้มได้ไหม
ก้มไม่ได้ จะลุกจะนั่งนี่ต้องสี่ขา
เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวนะ
ต้องเอาก้นชี้ฟ้าก่อน
ต้องต่อตูดขึ้นก่อน
อ่าค่ะแล้วถึงจะลุกได้
<laughs> รีดเส้นค่ะ รีดเส้น
บางทีก็ต้องหาที่หมุนก่อน
วิธีรีดเส้น รีดให้เส้นหย่อน นวดรีดเส้น จี้ไปแก้ไปทีละจุด จุดไหนหนักเราก็ไปเอาจุดนั้นก่อน รีดเส้น ตึงมากๆ ขอศอกลงนิดนึง รีดเส้นค่ะ แต่จุดเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยดังก๊อกแหละ เหมือนมันคลายล็อก
มันอะไรไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
ไม่เคยเจ็บใช่ไหม
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นเจ็บใช่ไหม
ก็จะ เจ็บเจ็บคลายแล้วป๊อกแล้วเอ๊ะมันเสียวไปตรงหลัง
คือเส้นมันหย่อนแล้วมันก็คลาย พังผืด พังผืดนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ทำให้เราปวดเนี่ย
เคยเป็นพังผืดที่แขนเนี่ย
แขนยังปวดอยู่เนาะ
ใช่
โอเค เมื่อกี้นี่ไม่กล้าจะนวดให้มากเพราะกลัวทนไม่ไหว <laughs> เรื่องของเรื่องนะเนี่ย
เรื่องของเรื่องไม่กล้านวดมากเพราะมันเจ็บใช่ปะ
กลัวทนไม่ไหวก็เลยไม่กล้าที่จะเอาให้
แต่จริงๆทนไม่ไหวจริงๆอย่างพี่เนี่ย
มากกว่านั้น
มาเถอะ
ชึบ นอนคว่ำอีกทีนึง มา เอาเส้นนี้ ใครเข่าบวมเข่าติดเข่าขัดเข่าขัดข้อเข่า มาดูท่านี้กันนะคะ วิธีแก้ เนี่ย เดินก้าวไม่ออกก็เพราะแถวๆนี้แหละ ชึบ ไลน์นี้ขอลงก่อนแล้ว อ๋อ